สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องmuaymuaysudThink ค่ะ วันนี้นะคะเรามากับการ comeback ของใครเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะเฉลยดีกว่าค่ะ ก็คือวันนี้เรามาพบกับน้องเพรฟกันนั่นเอง เพรฟนะคะก็ comeback กันในเพลงที่ชื่อว่า Dash นั่นเอง ตัวเพลงแล้วก็เนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ โลกอนาคตมาก ใครอะ อุโน ว้าวใครอะ เฮ้ย อุ้ย อะไรอะ เกิดการปฏิวัติอะไรกันเกิดขึ้นหรอคะ
같았던 한 줄기의 빛을 봤어.
เฮ้ย
칠흑 같은
อึ้งอ่ะ ใครอ่ะ อันนี้คือใคร
끝을 헤매고 있어. 아름답던
โดนบุก
아득히
ใครบุก
펼쳐진 꿈.
เชียอุ้ย มีพลังด้วยอ่ะ
Break up the way. I'm in my devil. Don't make me mad.
เอ้ย
Break up the way. I'm in my devil. Don't make me mad.
อุ้ยเสียงพ่อ
Fight for peace, never losing this place. 거침 따위 전혀 보이지
อุ้ย
My prime series, new chapter.
ฮามินเป็นแบบ คนควบคุมระบบอะไรอย่างเงี้ย
The question is where you at now?
ว้า
Take it easy now.
ว
어차피
ฮามินหล่อมาก
날 깨워줘 악몽처
อุ้ย ชอบที่ทุกคนแบบมีพลังอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยพี่เกียว
I gotta dash. Break up the way. I'm in my devil.
ว้าวเออ
Make me mad.
อุ้ย
Break up the way. I'm in my devil. Don't make me mad.
อุ้ยทุกคน อย่ายอมแพ้นะ สู้ๆอุ้ยกล้ามากกล้าเหยียบเมนฉันอย่างนี้ได้ยังไง
했던 그날의
โว้ยเปิดตัวโคตรเท่เลย โว้วโว้ว ซีนหล่อมากชอบ ว้าว ยังไงล่ะ โอ้ยเลิศอะไซไฟเวอร์ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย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  ฮามิน วิฮามินโกรธละ แกเป็นใคร แกเป็นใคร ทำไมตัดจบแบบนี้ แรงมาก แรงมาก ทำไมตัดจบแบบนี้ ค้างคาวมาก คือแบบเฮ้ย คือมันเหมือนแอนิเมชันแล้วมัน smooth มาก คือฉันต้องรอติดตามตอนต่อไปใช่ไหม โอ้ยค้างคาอยากรู้ว่าคือใครอ่ะ เขาจะบอกว่ารอบนี้คือทำดีมากมาในธีม adventure ใดๆเออทุกคนเนี่ยมีพลังเป็นของตัวเองหมด คือแบบ เซอร์ไพรส์มาก ปกติจะมาในแบบล่องเรือผจญภัย หรือว่าแบบ เป็นการเล่า story ยังไม่ถึงกับที่จะแบบ ถึงการเกิดการต่อสู้แล้วก็เกิดการแบบว่า รุกรานของเหล่าศัตรูใดๆเอ่ยคือแบบมันมี story อะแล้วมันน่าติดตาม แล้วตัดจบแบบละครไทยตอนที่ฮามินกำลังโกรธแล้วกำลังที่จะจัดการในคนพวกนั้น แต่ตัดจบ ซึ่งแบบด้วยความที่เราเป็นคนไทยอะเราก็จะแบบขี้สงสัยไงคืออยากรับรู้ว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือก็นั่นแหละค่ะ ก็ต้องรอติดตาม MV ต่อไปนะคะว่า เอ้ย คนเหล่านั้นจะใช่คนเดียวกันกับใน MV Way for Love หรือเปล่า ใครยังจำได้บ้าง ชายที่แบบอยู่ในเงามืดเหล่านั้นน่ะ เออ ฉันว่าอาจจะเป็นคนเดียวกันนะ ไม่รู้สินะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ react เพลงของ PLAVE นะคะ ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบาย